มันมีพื้นฐานมาจากสเกล
แต่มันก็คือคำว่าคู่
ใช
ก็คือ่คู่ที่สองคู่ที่สาม
ใช่ใช่ใช่
แล้วคู่ที่สี่ที่ห้ามันจะเป็นเสียง perfect
ใช่ใช่
อ่ะพร้อมไหม
จะทำด้วย
ขอถามอีกนิดถ้าอย่างนั้นคู่มันก็ต้องมี
เสียงนะครับ
มีถึงเจ็ดไหมคะ มีเจ็ดไหมคะ
มีมีทุกคู่เลยค่ะมียันสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าก็มี
ค่ะ สี่ก็ได้ คือถ้าเอาสองเสียงนั้นมาเล่นคู่กัน
แต่เราใช้แค่ห้านะ
เอาแค่ห้านะคะ
โอเคค่ะ
เริ่ม perfect อีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ
perfect คืออะไรนะ
perfect ก็คือแค่เสียงมันกลมกลืนกันที่สุดแล้วครับ
เสียงมัน perfect เสียงมันดีอ่า
เห็นไหมมันมันแข็งแรงด้วยตัวของมันเอง แต่ถ้าเป็นคู่สอง
มันกลมกล่อมมันกลมกล่อมกว่า
เราจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
มันกัด กัดกัน
คู่สามก็แข็งแรงประมาณนึง แต่ว่าพอเป็น perfect ปุ๊บ ประมาณนี้ครับ แค่นั้นเอง
แค่เป็นชื่อประเภทเฉยๆ
ใช่
อ่ะมาข้อหนึ่งเอากี่ข้อนะห้า
ห้าข้อ
ห้าข้อ เคลียร์หูค่ะเคลียร์หู
อ่ะพร้อมนะครับ ไม่ต้องบอกกันนะ ของใครของมันนะครับ ข้อแรก รอบที่สอง รอบที่สาม ข้อที่สองนะครับ
โดเรมีโดเรมีฟาซอโดเรมีฟาโดเรมีฟา โดเรมีฟาโดเรมีฟา โดเรมี
ข้อที่สาม
โดเร โดเรมีโดโดเร
ข้อที่สี่ ข้อสุดท้าย
เรมี
เดี๋ยวไปไหม อ่ะข้อแรกข้อแรกได้อะไรบ้างครับ
ทวนทวนข้อแรก
ข้อแรกได้อะไร ใครได้คู่สาม ใครได้คู่ห้า คำตอบคือคู่สามครับ
เย้
อ่า มีคนถูกนะ มีคนทำได้นะครับ ต่อไปข้อสอง ได้คู่เลยครับ ใครได้คู่ห้า ยกมือ ใครได้คู่สี่ ใครได้คู่สาม สอง คำตอบคือคู่สี่ อ่ะ ต่อไปครับข้อที่สามคู่อะไรครับ
สอง
คู่สองเก่งมาก
ถูกต้องถูกต้องไปเดียว ข้อสี่
Happy birthday to you.
ข้อสี่ ข้อสี่ข้อสี่ได้คู่อะไรครับ
สี่
สี่
ข้อสี่
สี่ Twinkle.
คู่ห้า อ่ะสุดท้ายคู่อะไรครับสุดท้าย
สาม
อ่าคู่สาม
เดียว
ถ้าเกิดว่าคู่สามกับคู่ห้ามันต่อกันอ่ะ
ข้อเดียว ถูกข้อเดียวเว้ย
มันจะชัดเจนนะครับ
ถูกถ้าผิดข้อเดียว
อ่ะไม่เป็นไร ข้อสอบจะประมาณนี้
เดี๋ยวจะ ก่อนสอบจะติวให้อยู่แล้ว
ยากไปไหมครับ
ยาก
<laughs>
รู้กันแล้วก่อนสอบจะติวให้อยู่แล้ว
เป็นมันใกล้ เสียงมันใกล้
ครับผม
กี่ข้อถึงจะผ่านครับ
บอกต่อ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
บอกต่อรองว่าครูเล่นเป็นเพลงเลย
กี่ข้อก็ได้ครับ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีผ่านค่ะ แต่ว่าเป็น
ถือว่า
คนคนผ่านหรือไม่ผ่านคือพวกผม
ครูกิ่งครูกิ่งต่อรองว่าเล่นเป็นเพลงแล้วก็กดสองตึงให้หน่อย
ไม่วันนี้ อยาก
เล่นเป็นเพลงทั้งสองห้องแล้วกดสองตึงให้หน่อย